วันนี้มาไหว้พระขอพรที่พระธาตุขามแก่น อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ตอนนี้ฝนตกปรอยๆ อากาศเย็นมากเลย อากาศหนาวเลยพี่น้อง ฝนตกปรอยๆ เดี๋ยวพาไปเบิ่งพระธาตุขามแก่นอีกรอบหนึ่งนะพี่น้อง ตะกี้ก็มาหยอดก็หยอด เอาตังเหรียญมาหยอดเบิดกระเป๋าแล้ว หยอดหมดเลยเมื่อกี้ พระธาตุขามแก่นค่ะ ตอนนี้ฝนกำลังตกปล่อยๆนะคะพี่น้อง วันนี้มาไหว้พระที่พระธาตุขามแก่น อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ตรงยอดของพระธาตุขามแก่นมีทองคำแท้ ตรงนู้นยอดพระธาตุขามแก่นค่ะ ทองคำแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ดูบริเวณรอบๆพระธาตุขามแก่น แค่นี้เด้อค่ะพี่น้อง ไหว้พระแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วค่ะ ฝนกำลังตกค่ะ เฮงๆ ปังๆ สาธุ